สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ 12 กันยายน 2566 นะครับ ก็มีเรื่องของฟอร์มโคพาเมอร์มาฝากนะครับ โชว์ยิง 1 จ่าย 1 แล้วก็เลี้ยงหลบไป 4 เลยนะครับ รวมไปถึงการจัดแผนใหม่แก้ทางโปเชติโนอินดี้นะครับ มารอชมความเห็นจากสื่อกันได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี่เลยครับเมล็ดฟักทองตรามือนะครับ ไปชม VTR กันหน่อยครับ
มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
สั่งซื้อผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ของเขานะครับ บอกมาจากช่องของ Peter Boat มีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็ฝากนี่ด้วยครับ ใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆนะครับ ไปเรียนที่นี่ได้เลยครับ ที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia เป็น Offshore School นะครับ เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย มีการรับรองจาก WASC BC Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 นะครับ หรือว่าอนุบาล 1 ถึงม 6 ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ 0819294229 เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็ฝากนี่ด้วยครับ ใครกำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ 2 วันต่อวันไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลย เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มมีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่น Dior Chanel Jo Malone มีครบ สอบถามเจ้าของได้เป็นแฟนเชลซีนะครับ น้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายไปหาสาวๆ มีหมดเลยนะครับ แล้วก็ใน Shopee มีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วย รวมไปถึงเดี๋ยวเร็วๆนี้ทางร้านจะออกโค้ดพิเศษก็คือฉลองครบผู้ติดตาม 20,000 คนให้กับทางแฟนเชลซีด้วยนะครับ ฝากสปอนเซอร์ทุกเจ้าของปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะ โอเค ไปเริ่มกันที่ผลงานของทีมชาติอังกฤษชุด U21 นะครับ ย้ำนะว่าไม่ใช่ชุดใหญ่ เป็น U21 นะครับ ลงแข่งฟุตบอลยูโร 2025 รอบคัดเลือกนะครับ อังกฤษนะครับเจอกับทางลักเซมเบิร์กนะครับ นัดนี้มาในแผน 4-3-3 Noni Madueke นะครับ ลงเล่นเป็นปีกขวาตัวจริง แล้วก็โคพาลเมอร์เนี่ยนักเตะใหม่ของเชลซีนะครับ เล่นเป็นกึ่งเบอร์ 8 กึ่งเบอร์ 10 เป็นกลางรุกเยื้องขวาในแผน 4-3-3 นะครับ เปิดฉากมานะครับ ช่วงแรกเนี่ยอังกฤษเหนือกว่าเยอะนะครับ แล้วก็นาที 42 ได้ประตูขึ้นนำ1-0 ครับ จากการประสานงานของ 2 นักเตะเชลซีนะ มันเริ่มมาจากมาดูเอเคเนี่ยโชว์ความพลิ้วเลี้ยงจี้เข้าหากองหลังก่อนนะครับ แล้วก็ฝากบอลให้กับทางโคพาลเมอร์ก่อนที่พาลเมอร์เนี่ยจะแทงต่อให้เลียมดีแลบยิงขึ้นนำ1-0 จังหวะนี้ก็เลยได้แอสซิสต์ไปด้วยนะครับสำหรับโคพาลเมอร์นะครับ จากนั้นกลับมาสู้กันต่อในครึ่งหลังครับนาที 58 นะครับมาดูเอเคโชว์บ้างนะครับนะครับได้แอสซิสต์บ้าง เป็นจังหวะที่เลี้ยงแล้วก็กระชากออกขวาตามสูตรเลยครับแต่ว่าหนนี้ไม่ตัดเข้าในปกติมาดูเอเคพอเล่นปีกขวาถนัดเท้าซ้ายเนี่ยเขาจะชอบเลี้ยงตัดเข้าในใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ตัดเข้าในครับกระชากออกขวาไปเลยแล้วก็เปิดด้วยขวานี่แหละบอลเนี่ยแรงเลยไปถึงเสาไกลบอลไปถึงคาลัมดอยนะครับยิงไม่เหลือครับเสียบเสานะครับ 2-0 นะครับ แล้วก็นาที 66 ครับอังกฤษมายิงฝัง 3-0 พาลเมอร์บอกขอยิงบ้างนี่นะครับเป็นจังหวะที่เจมี่บีโนกิทเทนส์นะครับเปิดจากกราบซ้ายเข้ามาโคพาเมอร์เนี่ยแลบเข้าไปในอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายแบบไม่จับนะครับบอลเนี่ยพุ่งเสียบคานอย่างสวยนะครับพาอังกฤษถล่ม 3-0 ประเดิมคว้า 3 แต้มได้สำเร็จนะครับซึ่งเกมนี้สถิติของโคพาลเมอร์ถือว่าดีมากนะครับทาง Account โมโซฟุตบอลเขาลงว่าแม้จะเป็นชุด U21 ก็จริงแต่ว่านัดนี้เนี่ยโคพาลเมอร์เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้สำเร็จนะ4จาก 6 ครั้งนะครับถือว่าเยอะนะพยายาม 6 ครั้งแล้วก็เลี้ยงหลบได้ 4 ครั้งถือว่าเยอะมากเหมือนกันนะครับแล้วก็นัดเนี้ยครึ่งแรกครึ่งเดียวสร้างโอกาสให้เพื่อนจ่าย key pass ก็คือส่งปุ๊บเพื่อนได้ลุ้นยิงปั๊บเนี่ย3ครึ่งหลังมาทำอีก 1 เท่ากับว่าเกมเนี้ยโคพาเมอร์นะครับยิง 1 จ่าย 1 เลี้ยงแหวก 4 สร้างโอกาสให้เพื่อน 4 เป็นสถิติที่ดีทีเดียวนะครับถึงจะเป็นรุ่น U21 แต่ก็ถือว่า น้องมันทำผลงานดีเราจะชื่นชมผมว่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอให้กลับมาสู่เชลซีนะครับกลับมาเล่นชุดใหญ่แล้วก็เล่นให้ดีแล้วกันเพราะว่านัดที่แล้วได้ลงสนามมาช่วงท้ายเกมแล้วเป็นช่วงที่เล่นค่อนข้างยากเชื่อว่า หลังเบรกทีมชาตินะครับเดี๋ยวเกมเจอกับบอร์นมัธเนี่ยโคพาเมอร์มีโอกาสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนกันก็คงต้องเล่นตำแหน่งประมาณนี้แหละคือแกเล่นได้3ตำแหน่งนะครับก็คือปีกขวากลางรุกปีกซ้ายแต่ถ้าเกิดเรียงตามลำดับเนี่ยปีกซ้ายจะไม่ถนัดสักเท่าไหร่ไอ้ที่ถนัดเยอะสุดคือปีกขวากับกองกลางตัวรุกตอนเป็นเยาวชนเนี่ยเล่นกลางรุกมาแต่เป๊ปอ่ะจับปั้นเป็นปีกขวาเพราะฉะนั้นแกเล่นได้2ตำแหน่งกลางรุกกึ่งปีกขวาอารมณ์ประมาณนี้แล้วก็นัดนี้ไม่ได้เป็นปีกขวานะแต่เป็นกลางรุกที่ก็เยื้องไปอยู่ทางขวานะครับสำหรับโคพาเมอร์ก็เป็นกำลังใจให้น้องมันนะครับ นอกเหนือจากแก๊งอังกฤษที่โอเคแล้วนะครับไปดูแก๊งฝรั่งเศสกันบ้างดีกว่านะครับมาโลกุสโตนี่นะครับเป็นฝรั่งเศส U21 เหมือนกันลงแข่งรายการเดียวกันเจอกับสโลวีเนียไล่ถล่มไป 4-0 นะครับนัดนี้บรัดดี้บาโคล่ากับรายันแชกี้ที่เคยมีข่าวกับเชลซีเนี่ยยิงทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็โฟกัสคือมาโลกุสโตทำ1แอสซิสต์นะครับจากจังหวะครอสไปเสาไกลให้เพื่อนยิงทำเอาตอนที่แอสซิสต์ได้เนี่ยโหกุนซือของฝรั่งเศส U21 เทียรี่องรีนะครับยิ้มแก้มปรินะครับแต่ว่าเอาจริงๆเมื่อวานนี้ทางเลสลี่อูโกชุกวู กองกลางดาวรุ่งของเราอีกคนนึงก็ลงเล่นด้วยนะครับคนพูดถึงแชร์กี้กันเยอะมากเหมือนกันที่โอ้โหเล่นดีมากๆยิงประตูได้แต่ก็อ่ะเชลซีไม่สนเขาก็ต้องตามนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่าในอนาคตจะกลับไปมีข่าวกับแชร์กี้อีกหรือเปล่านะครับซึ่งพอพูดถึงฝรั่งเศสแล้วเนี่ย ช่วงที่ทางอูโกชุกูเขาไปเข้าแคมป์ทีมชาติของ U21 เนี่ยเขาก็โดนสื่อมาสัมภาษณ์เยอะเลยนะครับหลักๆก็คือไปสัมภาษณ์กับทาง เลอปารีเซียงนะครับสื่อฝรั่งเศสแล้วก็พูดดีมากเลยนะเขาก็ถามเรื่องการย้ายมาอยู่กับเชลซีนะครับอูโกชุกูเขาก็บอกแบบนี้ครับบอกว่า ไอ้เรื่องการไปยืมตัวเนี่ยมันไม่เคยอยู่ในความคิดของผมของทีมงานผมเลยนะผมเนี่ยเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างเหมือนกันแต่ว่า ผมไม่เคยโดนเชลซีบีบบังคับให้ตัดสินใจเรื่องนี้ แนวคิดของผมก็คืออยากลงเล่นสม่ำเสมอและถ้าโค้ชชื่นชอบในฟอร์มของผม ผมก็อาจจะได้อยู่ต่อผมอยากเล่นที่เชลซีต่อไปมันก็มีเหมือนกันที่บางคนก็ถามว่าเฮ้ย ผมยังอายุน้อยอยู่เลยยังเด็กยังเป็นดาวรุ่งอยู่เลยทำไมเลือกไปเชลซี ผมก็ตอบไปง่ายๆว่าไอ้รถไฟสายเนี้ยพอมันผ่านมาแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ผ่านมาเป็นครั้งที่2หรือครั้งที่3ก็ได้ ผมก็ต้องเลือกเชลซีนะครับโอกาสมาก็ต้องคว้าเอาไว้ และอย่าลืมนี่คือเชลซีเลยนะคุณดูแชมป์ที่เชลซีทำได้มาตลอดสิเมื่อมีสโมสรแบบนี้ยื่นเข้ามาเนี่ยมันยากมากที่จะปฏิเสธ ผมเนี่ยไม่เคยกลัวเรื่องของการแข่งขันผมอยากจะเรียนรู้จากนักเตะที่เก่งๆเสมอแล้วก็ในทีมกองกลางรุ่นเดียวกันทั้งนั้นเอนโซ ไกเซโด ลาเวียก็อายุพอๆกับผมมันขึ้นอยู่กับผมเองแล้วล่ะว่าจะคว้าโอกาสลงสนามได้หรือเปล่านะครับ ขณะที่นิซ่าคินเซล่านะครับนักข่าวสายเชลซีของ Evening Standard นะเขาบอกว่าแผนของเชลซีตอนแรกอ่ะคือจะปล่อยยืมตัวจริงๆนะครับมีความคิดจะปล่อยยืมตัวจริงๆแต่พอซ้อมไปซ้อมมาเนี่ยมาริซิโอ โปรเชติโนประทับใจฝีเท้าชอบการฝึกซ้อม ก็เลยเปลี่ยนใจให้อูโกชุกูอยู่ต่อแล้วก็เดี๋ยว พออยู่ต่อแบบนี้โอกาสลงสนามน่าจะมีด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมีข่าวลาเวียบาดเจ็บด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงกลางพอลาเวียเจ็บเนี่ยหลังเบรกทีมชาติมันก็จะเป็นเอนโซไกเซโดกันลาเกอร์แล้วก็อูโกชุกูอย่างน้อยโอกาสลงสนามก็จะเริ่มมีมากยิ่งขึ้นก็ดูแล้วทัศนคติโอเคแล้วก็ชอบหน่วยก้านนะดูสูงใหญ่ดีนะครับสำหรับอูโกชุกูบอลลีกอาจจะยังตัวจริงยากแต่พวกบอลถ้วยเนี่ยลีกคัพพวกนี้เดี๋ยวคงได้หย่อนลงสนามเป็นตัวจริงอยู่เรื่อยๆนะครับในเมื่อเด็กมันมีใจเราก็พร้อมเชียร์นะครับ ทีนี้ครับเกริ่นไปแล้วเรื่องลาเวียบาดเจ็บมาฟังข่าวนี้แบบจัดหนักจัดเต็มกันดีกว่าครับว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ จุดเริ่มต้นจากข่าวนี้นะครับมันมาจากอาเดรียนคาจุมบานักข่าวของ Daily Mail นะครับเขาบอกว่าโรเมโอลาเวียจะพลาดลงสนามอย่างน้อย6สัปดาห์โอ้โห จากอาการบาดเจ็บข้อเท้าเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็ความเสียหายเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นที่บริเวณเส้นเอ็นบางส่วนด้วยมันเลยทำให้แรงพัก6สัปดาห์หรือถ้าเกิดตีเป็นเดือนเนี่ยพลาดลงสนาม1เดือนครึ่งซึ่งเขาบอกว่าเชลซียังไม่ได้แถลงเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่คาดว่าจะยืนยันถึงเรื่องนี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ก่อนหน้านี้นักเตะยังไม่ทันได้ลงสนามกับเชลซีนะครับพอย้ายมาแล้วก็ไม่ฟิตคราวนี้มาซวยบาดเจ็บอีกนะครับทำให้ต้องเลื่อนกำหนดเปิดตัวไปอีกพักใหญ่ ส่วนสื่อเจ้าอื่นๆครับผมเอามาฝากหลายเจ้านะ Sam_C345 อันนี้จะเป็นวงในเรื่องรายชื่อนักเตะกับเรื่องตัวเจ็บ เขาบอกว่าลาเวียมันอาจจะไม่ใช่แค่6นะครับมันอาจจะไปได้ไกลสุดเนี่ย8สัปดาห์8สัปดาห์ถ้าคิดเป็นเดือนก็คือ2เดือนแต่จำนวนการพักอาจจะลดลงได้ถ้าอาการบวมที่ข้อเท้าหายไวกว่าปกติ ด้านซาชาตาโวริเอรี่ครับนักข่าวสายเบลเยียมครับบอกว่ากล้ามเนื้อฉีกครับพักขั้นต่ำ1เดือนครึ่งจริงแล้วก็มี Account Chelsea Source นะครับบอกว่าตามนั้นเลย 6-8 สัปดาห์กลับมาอีกทีพฤศจิกายนเลยจ้าสวยเลยนะครับก็แค่นี้ก็โดนล้ออยู่แล้วนะครับว่าย้ายมายังไม่ได้ลงเล่นสักทีที่ผ่านมามันไม่ฟิตก็พอเข้าใจได้ดันเจ็บอีกนะครับก็ไปอย่าลืมหยิบมือถือโทรหาพวกริสเจมโฟฟาน่าเข้าแก๊ง Hospital Band นะครับโฟฟาน่านี่เป็นผอ.โรงพยาบาลริสเจมนี่เป็นรองผอ.นะครับล่าสุดเนี่ยรับตำแหน่งลาเวียเป็น PR ประจำโรงพยาบาลไปอีกคนหนึ่งนะครับเพราะว่าเจ็บทีนี้น่าจะเรียกแขกได้เยอะ <laughs> นะครับขอให้หายไวๆนะครับขอให้หายไวๆแล้วกันนะครับ2เดือนนี่โอ้โหถือว่านานนะครับ ขอให้มันสักเดือนเดือนครึ่งแล้วกัน2เดือนนี่ถือว่านานนะเพราะว่าถ้า2เดือนมันจะพอๆกับช่วงเวลาที่อูโกชุไม่ใช่อูโกสิชุกูเมกากับเอ็นคุนคูจะหายเจ็บกลับมามันเป็นช่วงเวลาไล่เรียกกันเลยนะครับก็ขอให้หายเจ็บกลับมาไวๆแล้วก็โอเคละเรื่องอาการบาดเจ็บเนี่ยมันไม่มีใครอยากเกิดนะครับยิ่งในมุมนักเตะเขายิ่งไม่อยากเจ็บอยู่แล้วแล้วก็เราอย่าไป ทับถมหรือว่าบ่นอะไรเกี่ยวกับของลาเวียเลยนะครับให้กำลังใจดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนะทีนี้ครับพอเราพูดถึงอาการบาดเจ็บลาเวียเราจะไม่พูดถึงคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูก็ไม่ได้ นะครับเกี่ยวกับเอ็นคุนคูเนี่ย ทางฟาบิซิโอโรมาโนเขาอัปเดตนะครับบอกว่ายังต้องพักจากการผ่าหัวเข่าต่อแล้วก็รายงานบอกว่าน่าจะต้องพักอีก 2-3 เดือนกว่าจะกลับมาลงสนามได้สำหรับเอ็นคุนคูนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็น2หรือเป็น3กันแน่ถ้า2ก็ดีถ้า2เนี่ยกลับมาพอๆกับลาเวียเลยนะครับแต่ถ้า3มันก็อาจจะนานกว่านั้นอาจจะเป็นปลายปีซึ่งเชลซีกำลังตั้งความหวังกับเอ็นคุนคูไว้สูงมากอยากให้กลับมาไวๆหลายคนในทีมเชลซีเชื่อว่าเอ็นคุนคูเนี่ยอาจจะเป็นดีลประจำซีซั่นของเชลซีได้มองว่า เอ็นคุนคูควรจะต้องเป็นคนที่สร้างความแตกต่างให้เชลซีได้เยอะที่สุดแล้วซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าเอาจากบรรดานักเตะใหม่ที่เซ็นมาซัมเมอร์เนี้ยนะไม่เอาค่าตัวนะเอาคลาสเอาประสบการณ์เอาฟอร์มการเล่นเนี่ยเอ็นคุนคูมันดูดีสุดจริงๆนะครับคนจะคาดหวังก็ไม่แปลกดันซวยบาดเจ็บอีกนะครับก็ขอให้กลับมาไวๆนะครับทีนี้ครับ พอจบเรื่องเอ็นคุนคูเนี่ยมันนำไปต่อซึ่งคอลัมน์อันนี้น่าสนใจมากนะครับเป็นคอลัมน์จากทางบ๊อบบี้วินเซนนักข่าวของฟุตบอลลอนดอนเขาก็เขียนคอลัมน์วิเคราะห์นะครับบอกว่า เชลซีจะแก้ปัญหายังไงดีในช่วงที่ตัวความหวังอย่างเอ็นคุนคูยังไม่กลับมาแล้วก็ต้องเป็นการแก้ปัญหาในแบบที่คุณต้องทำให้เบนชิลเวลกับลีวายโควิลได้ประโยชน์ด้วยนะเพราะตอนนี้ทั้งชิลเวลกับโควิลโดนจับเล่นผิดตำแหน่งบ๊อบบี้วินเซนเขามองเหมือนพวกเราเลยเขาอธิบายก่อนนะครับให้เคลียร์เลยนะว่าตอน pre-season เชลซีเล่น 4-2-3-1 และตอนนี้เชลซีไม่ได้เล่นหลัง3นะครับเชลซีก็ยังเล่น 4-2-3-1 เหมือนเดิมเลยเล่นแผนเดิมแต่แค่จัดตัวอินดี้ก็คือเอาเซนเตอร์ลงไป3คนและโควิลอ่ะเป็นเซนเตอร์ใช่ไหมแต่ลงไปเล่นไม่ได้เป็นเซนเตอร์เล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับแค่ใส่เซนเตอร์ลงมา3คนไม่ได้หมายความว่าเล่นหลัง3เชลซียังเล่นหลัง4โควิลแบ็กซ้ายและเบนชิลเวลก็ไม่ได้เล่นแบ็กไม่ได้เล่นวิงแบ็กแต่โดนจับไปเล่นเป็นปีกซ้ายเพราะฉะนั้นที่อินดี้ตอนนี้มีอยู่2ตำแหน่งคือของโควิลกับเบนชิลเวลที่โดนจับเล่นผิดแผนเบื้องต้นหลังเบรกทีมชาติเนี่ย ทางบ๊อบบี้วินเซนเขามองแบบนี้ครับเขามองว่าเชลซีก็น่าจะยังเล่น 4-2-3-1 ต่อไปแต่กลางรุกพอมันไม่มีเอ็นคุนคูมันก็ไม่มีทางเลือกเขามองว่าช่วงนี้ก็ต้องเป็นเอนโซฝืนเล่นไปก่อนแหละ เมื่อดูจากฟอร์มของปีกตอนนี้เขาคิดว่าโคพาลเมอร์กับราฮีมสเตอร์ลิงอาจจะได้เป็นปีกตัวจริงแล้วก็สลับฝั่งการเล่นคือโคพาลเมอร์เล่นซ้ายเล่นขวาได้สเตอร์ลิงเล่นขวาเล่นซ้ายได้สลับกันยืนสองข้างเลยนะครับเขาก็มองว่าปีกตัวจริงน่าจะเป็นโคพาลเมอร์กับสเตอร์ลิงเพราะว่ามูดริกก็ยังเล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็มองว่าตำแหน่งกลางรุกเบอร์10เหมือนที่บอกไปก็คงเป็นเอนโซนะครับเอนโซเนี่ยในมุมของบ๊อบบี้มองว่าเพิ่งจับมาเล่นไม่กี่นัดอาจจะยังไม่ค่อยดีเรื่องการยิงประตูแต่ว่าเดี๋ยวเล่นเรื่อยๆอาจจะดีขึ้นก็ได้ต้องมองว่ามันไม่ถนัดด้วยนะครับบ๊อบบี้บอกว่าถ้าให้เล่นเบอร์10เอนโซจะถอยต่ำมารับบอลเพื่อดึงตัวประกบจากแดนกลางคู่ต่อสู้ แล้วพอดึงตัวประกบมาได้เนี่ยอาจจะทำให้พาวเมอร์สเตอร์ลิงแล้วก็นิโคล่าแจ็กสันเล่นกันง่ายขึ้นส่วนชิเวลนะครับถ้าพาวเมอร์หรือสเตอร์ลิงไปยืนเป็นปีกซ้ายให้แล้วเนี่ยชิเวลคุณก็แค่กลับไปยืนแบ็กซ้ายตามปกติรีไวโควิลคุณก็กลับไปแข่งเซนเตอร์ตัวจริงกับดีซาซี่แล้วก็เตียโกซิลวาในมุมของบ๊อบบี้เขามองว่าแผนแบบนี้อาจจะ win-win ก็ได้ 4-2-3-1 นะครับแล้วก็เอนโซเป็น playmaker ถอยมารับบอลต่ำจะเล่นไม่เหมือนเอ็นคุนคูนะเอ็นคุนคูนี่เป็นหน้าต่ำจะยืนใกล้ๆกับแจ็คสันเลยจะคนละสไตล์กันแต่ก็พยายามมองหาจุดที่อาจจะดึงศักยภาพกลับมานะครับก็คือ ให้เอนโซดึงตัวประกบ แล้วก็ทำให้ปีกสองข้างพาลเมอร์สเตอร์ลิงแล้วก็กองหน้าอย่างแจ็คสันเล่นง่ายขึ้น อันนี้คือในมุมของบ๊อบบี้วินเซนซึ่งถ้าเกิดจัดแผนแบบที่บ๊อบบี้วินเซนบอกมันก็คงประมาณนี้ หลังเบรกทีมชาติเราอาจจะได้เห็นแผนนี้นะครับกองหน้าแจ็คสันปีกสองข้างพาลเมอร์สเตอร์ลิงแล้วก็กองกลางเนี่ยจะเป็นเอนโซไกเซเดอร์กันแล้วก็กันลาเกอร์นะครับก็ส่วนกองหลังโควิลก็ต้องไปแข่งกับดีซาซี่นะครับดูแล้วยังไงซิวาก็ยังต้องยืนหนึ่งอยู่ริสเจมไม่รู้ว่าหลังเบรกทีมชาติจะพร้อมออกสตาร์ทได้ทันทีหรือยังนะครับส่วนตัวนะครับถ้าถามถึงแผนนี้มันก็มองข้ามไม่ได้แต่ผมคิดว่าโคพาลเมอร์ถ้าเล่นปีกอะ ยังไงก็ต้องขวาเล่นปีกซ้ายอ่ะอาจจะไม่ได้ถนัดขนาดนั้นและเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดสเตอร์ลิงอ่ะ ต้องมายืนเป็นปีกซ้ายจะเล่นดีเท่ากับตอนยืนเป็นปีกขวาตอนนี้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้สเตอร์ลิงเล่นดีกับการเป็นปีกขวานะครับถ้าให้ปีเตอร์โบ๊ทเดาใจโปเชติโน่นะ พอมูดริกฟอร์มยังเป็นแบบนี้เจ็บเล็กๆมาจากทีมชาติด้วยนะครับ เอาจริงๆป่ะต่อให้แฟนบอลเราด่าๆกันเรื่องเอาชิเวลยืนปีกอะแต่ผมแม่งมี sense มีลางสังหรณ์ว่าหลังเบรกทีมชาติเราอาจจะยังได้เห็นเบนชิเวลยืนปีกต่อ ผมมีลางสังหรณ์แล้วเราอาจจะเห็นเป็นชิเวลปีกซ้ายสเตอร์ลิงปีกขวา พาวเมอร์กลางรุก เพราะว่าไอ้เกมที่แพ้ฟอเรสเนี่ยพาวเมอร์ก็ลงมาเป็นกลางรุกนะครับกองหน้าแจ็คสันคู่กลางอาจจะเป็นเอนโซไกเซโดผมไม่ได้บอกว่าจะทำแบบนี้แน่ๆนะแต่แค่มีลางสังหรณ์ว่า พอมูดริกยังเล่นไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวพอชก็อินดี้เอาเบนชิเวลไปเล่นเป็นปีกอีกนะครับซึ่ง ผมว่าแฟนบอลก็จะไม่ได้เชียร์ก็จะไม่ได้เชียร์กว่าจะเลิกใช้ไอ้รูปแบบอินดี้เอาชิเวลเล่นเป็นปีกเนี่ย มันก็ต้องรอดูแบบเคส by เคสนะอันแรกก็คือถ้ามูดริกเล่นดีจริงๆขึ้นมาเมื่อไหร่มูดริกลงซ้ายสเตอร์ลิงลงขวาพาวเมอร์กลางรุกคู่กลางเอนโซไกเซโดจบชิเวลกลับไปยืนแบ็คแค่นั้นเลย หรือมาดูเอเคต้องเล่นดีมากๆยืนปีกขวาตัวจริงเอาสเตอร์ลิงมายืนปีกซ้าย หรือไม่ก็พาวเมอร์ปีกขวาสเตอร์ลิงปีกซ้ายอะไรก็ว่ากันไปแต่ คิดว่า ถ้าเกิดสมมุตินะ ถ้าปีกของเชลซีเราตัดเรื่องทีมชาติออกนะปีกเชลซีสมมติแม่งมีแค่สเตอร์ลิงที่เล่นดีคนเดียวจริงๆเวลากลับมาอยู่สโมสรนะถ้ามีแค่สเตอร์ลิงที่เล่นดีคนเดียวจริงๆแล้วถ้าเกิดมูดริกไม่ออกมาดูเอเคยังไม่ดีพาลเมอร์โดนเน้นกลางรุกมากกว่าปีกเนี่ย สมมุติถ้าเอ็นคุณคูหายเจ็บกลับมาผมไม่อยากให้มองข้ามโอกาสเอาเอ็นคุณคูไปเล่นเป็นปีกซ้ายนะ เพราะว่าตอน pre-season เนี่ยโปเชติโน่เอาเอ็นคุณคูเล่นหลายตำแหน่งบ้างเล่นเป็นปีกซ้ายเล่นกองหน้าเล่นกลางรุก แต่ปีกขวาไม่มีแต่ปีกซ้ายมีเหมือนกันนะครับซึ่งไม่อยากให้มองข้ามเหมือนกันโอกาสที่คุณจะจัดตัวรุกแบบนี้ถ้าเอ็นคุณคูหายเจ็บนะ ก็คือสมมุติถ้ามูดริกยังเล่นไม่ดีมันอาจจะเป็นเอ็นคุณคูปีกซ้ายสเตอร์ลิงปีกขวาหน้าแจ็คสันกลางรุกพาวเมอร์แล้วก็คู่กลางเป็นไกเซโดกับเอนโซเฟร์นันเดสแบบนี้ก็มองข้ามไม่ได้เพราะอะไรแผนตอน pre-season เวลาเอ็นคุณคูเล่นเป็นปีกซ้ายอ่ะก็คือ ช่วงที่ขึ้นเกมรุกเนี่ย แบ็คทางฝั่งซ้ายอย่างเบนชิเวลจะลอยสูงขึ้นมาเล่นเป็นปีกเล่นเป็นวิงแบ็คเลยและพอชิเวลลอยสูงขึ้นมาเอ็นคุนคูที่เป็นปีกข้างเดียวกันเนี่ยเขาจะหุบเข้าในไปยืนเป็นหน้าคู่กับแจ็คสัน เล่น 4-2-3-1 แต่ช่วงที่บุกหนักๆเนี่ยมันจะคล้ายๆ 3-4-1-2 อารมณ์ประมาณนี้ 3-4-1-2 นะครับมองข้ามไม่ได้เหมือนกันกับโอกาสนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าถ้าเอ็นคุนคูกลับมาจะเป็นยังไงแต่เบื้องต้นเอ็นคุนคูไม่อยู่สื่อเขาก็เชียร์ให้เล่นแผนนี้ไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าพอชจะเลิกอินดี้ได้หรือยังต่างประเทศเขาก็เห็นนะไม่ใช่แค่ที่ไทยเห็นอย่างเดียวนะครับปิดท้ายกันที่เรื่องไอแวนโทนี่หน่อย เป็นรายงานจากเชลซีซอสนะครับก็ต้องกรองไปก่อนยังตอบยากว่าแม่นหรือเปล่าขอดูยาวๆเพราะว่า account เขาเพิ่งเปิดแต่ว่าช่วงซัมเมอร์ก็ดูโอเคนะครับลองฟังไปก่อนเขาบอกว่าเป็นความจริงที่เชลซีสนใจไอแวนโทนี่กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เป็นที่เข้าใจว่าเบรนท์ฟอร์ดตั้งราคาไว้แพงมากครับ 70-75 ล้านปอนด์ไม่รวม add-on ซึ่งนี่คือราคาที่เบรนท์ฟอร์ดประเมินตอนนี้แต่สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับไม่รู้ว่าเบรนท์ฟอร์ดจะโกงขนาดนี้จริงไหมแต่ที่ผ่านมาช่วงก่อนโดนแบนช่วงฟอร์มดีๆมันเคยมีข่าวเหมือนกันครับว่าเบรนท์ฟอร์ดตั้งราคาบ้าคลั่ง80 ล้านซึ่งแพงมาก นะครับตอนนี้โดนแบนไม่ได้เล่นมาสักพักเนี่ย Transfer Market ลดราคาลงมาเหลือ30 ล้านปอนด์แล้วคิดว่าฝีเท้าน่าสนใจอายุ 27 วัยกำลัง peak แต่ถ้า 70-75 ผมว่าก็แพงเวอร์ไปนะครับสถิติในพรีเมียร์ลีกเนี่ยขึ้นมาเล่นเกมพรีเมียร์ลีกปีแรกยิง 12 แต่ปีที่แล้วเล่นดีมากยิง 20 ตัวไม่สูงมากครับแต่แข็งแกร่งพักบอลหม่งชงยิงคมจัดว่าครบเครื่องถ้าราคาไม่แพงเวอร์นะ สัก 40-50 ผมว่าอาจจะพอมีลุ้นแต่ถ้ามันเกิน 50 เป็นต้นไปผมว่าเชลซีไม่สู้อ่ะผมว่าแพงเกินไปเพราะว่าอย่างตำแหน่งกองหน้าเนี่ยเหมือนเชลซีก็เล็งหาสักคนหนึ่งเป็นสไตล์ senior มาสักคนหนึ่งในช่วงที่แจ็คสันเขาไปเล่น African Cup of Nations ช่วงต้นปีหน้าไงเพราะฉะนั้นคนที่จะเอามามันก็ต้องค่าตัวแบบไม่ได้แพงเวอร์และ 70-75 เนี่ยแม่งแพงกว่าดูซานวลาโฮวิชอีกนะวลาโฮวิชเนี่ยคิดเป็นเงินปอนด์มัน60กว่าล้านปอนด์ นะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่ากองหน้ามกราคมจะซื้อหรือเปล่านะครับแต่ว่าสปอนเซอร์ปีเตอร์โบ๊ทเนี่ยต้องซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหอม Kodcool Perfume นะครับไปอุดหนุนกันได้บอกมาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทใน Shopee เนี่ยมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะครับฝากโรงเรียนนานาชาติด้วยนะครับ British Columbia International School Bangkok การันตีว่าโรงเรียนดีจริงๆเจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับแล้วก็ฝากเมล็ดฟักทองตรามือด้วยนะครับฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับบ๊ายบาย